เราคือใคร มีชีวิตอยู่เพื่ออะไร มีคำกล่าวว่า ชีวิตคือการชดใช้กรรม ทั้งบุญและบาป ในขณะเดียวกัน ชีวิตยังคือการสร้างกรรมบุญและกรรมบาป หากทำบุญแล้วจะพบสุขจริงเหรอ แล้วถ้าทำบาปจะพบทุกข์ใช่ไหม หากเป็นอย่างนั้น ทำไมยังต้องทนทุกข์ ทั้งๆที่ชีวิตทุ่มเทให้กับการทำบุญ ทำไมต้องเจ็บปวด ทั้งๆที่ทำหน้าที่อันบริสุทธิ์ แต่ทำไมเขายังคงสุขสันต์ทั้งๆที่ขาดจิตสำนึก ทำไมยังเบิกบานทั้งๆที่ทำตัวเสื่อมถอย ทำไม หรือบาปบุญไม่มีจริงฮัลโหล เออ เออโอ๊ยทำไมวะ ทำไมทำไม
มึงอยากรู้เหรอ ว่าบาปอ่ะ มันทำกันยังไง มึงก็ทำสิ ง่ายจะตายห่า มึงก็เขียนหาเหวอะไรอย่างเงี้ย มึงไม่ทำล่ะ มึงก็ตัดคำว่าไม่ออกมันก็เหลือแค่ทำแล้ว มึงแค่ทำเอง มึงทำเลย ทำ มึงทำเลย ทำเลยทำสิ
แม่งเอ้ยทำเลยวะ
Don't wanna be sly and defile you, desecrate my mind and I knew. I just wanna break this crown, but it's hard when I'm so run down and you're so cynical.
ทั้งหมด262 บาท
ไม่จ่าย
ตัวเองเหนื่อยไหม เป็นไงบ้างอะ ขนมที่เอามาเนี่ยกินคนเดียวจะหมดไหม ลองแบ่งปันคนอื่นบ้าง เนี่ยลองให้คุณนาเขากินดูสิ ทำบุญไม่เห็นจะยากเลย
ลุง กินข้าวยังเนี่ย
ยังเลย
ลูกชิ้นไหม
อุ้ยไม่เอาลุงเป็นมังสวิรัติ
อ่า นี่ กินนี่เขาลง
โอ้ ไม่เอาหรอกลุงรักสุขภาพ
ลุงแม่งเป็นขอทานลุงยังจะมีสิทธิ์เรียกเหรอวะ
อย่าเรียกลุงว่าขอทาน ลุงคือนักแสวงหา ชีวิตเป็นของลุง ลุงเลือกได้ แล้วน้องอ่ะ เลือกหรือยัง
ลุงผมให้นี่กับลุงแล้วกัน ลุงเอาไปหมดนี่เลยแล้วกันผมรีบ ถึงตอนนี้ ผมรู้แล้วว่า สิ่งใดที่เราได้ทำลงไปแล้ว เราต้องรับผิดชอบในผลของมัน ไม่ว่าจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม หากคุณกล้าที่จะทำบาป ย่อมได้รับผลของกรรมบาปฉันใด
เอ้ยจำไว้ซื้อของหัดจ่ายตังค์มั่งไอ้สัตว์
การศรัทธาและทำในกรรมดี ย่อมส่งผลบุญอันสดใสฉันนั้น บุญหรือบาป คุณเลือกเอง